ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันไหนๆปีไหนๆเดือนไหนๆก็เหมือนเดิมเนาะ เออปัจจุบันธรรมนะคนก็พูดเหลือเกินคำว่าปัจจุบันเนาะแต่ไม่เคยรู้จักปัจจุบันไม่เคยได้สัมผัสความสงบ ของปัจจุบันเลย เนาะไปอยู่แต่กับอดีตกับอนาคตต่อแสวงหา นะผมเปลี่ยนสี นะเวลากืนกินสรรพสัตว์ เนาะนี่เวลาไกกัดกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่เห็นยังไม่สำนึกเพราะขาดอะไรขาดความรู้สึกตัวขาดสติขาดปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่ของตัวเองไม่เห็นเลยเนาะอ่าเต็มไปด้วยอีโก้เต็มไปด้วยอาจารย์เป็นด้วยความหลงตัวเองเนาะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าความเห็นวิปลาสความเห็นวิปลาส ความเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมา สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้และเอามาประกาศ ด้วยความเมตตาแก่โลกกลับมองไม่เห็นคุณค่าของคนใจบอดตาบอด เนาะใจบอดเนาะ ศาสนาพุทธพุทธศาสนาเป็นศาสนาอันเลิศเป็นคำสอนอันประเสริฐนี้นะ กลับ ไม่มีใครมองเห็น กลับมองเห็นในสิ่งที่โลกเขาขวนขวาย นะโดยเฉพาะชื่อเสียงเงินทองอำนาจซึ่ง เป็นเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของสิ่งที่น่ารังเกียจของสำหรับนักบวช ทุกวันนี้ โลกถึงเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยความเดือดร้อน เพราะอะไรล่ะเพราะคนไปส่งเสริมตัณหาราคะไปแข่งขันเพื่อแย่งชิงให้ไม่ได้มาไม่ว่าจะเป็นวิธีนั้นผิดหรือถูกก็ไม่แยกแยะ ว่าสิ่งที่ได้มารับมานั้นมันบริสุทธิ์ผุดผ่องแค่ไหน อ่าและก็เอาไปใช้ในทางที่ผิดทางที่ทำลาย จะมีเงินมีเป็นแสนล้านล้านล้านก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละถ้าเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องทางที่เกิดประโยชน์จำไว้ มันไม่ได้อยู่ครับว่ามีเงินมากมีเงินน้อยมันย่อมเกิดปัญหา ของผู้ที่ครอบครองมันทำมันเนาะใช้มัน ใช้ให้มันเกิดคุณประโยชน์ แก่โลกแก่สงสาร แก่ตนและผู้อื่นเนาะ มันก็จะเกิดคุณูปการอันมหาศาลเหมือนกัน มันก็ผิดวิสัยนะทุกวันนี้ ที่ชาวพุทธเราไปยกยึดมั่นถือมั่นทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูปนะซึ่งระบบธรรมะระบบพุทธะจริงๆอยู่ที่คนอยู่ที่ใจคน เนาะอยู่ที่ตัวตนของเรา ค้นหาที่ตรงนี้แต่กลับไปนับถือเอาอะไรเป็นศาสนาผีศาสนาพราหมณ์ไปศาสนาอื่นไปวัดวาอารามเลยเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของคนโง่ อ่ะคนโง่นะ พวกแสวงหาอย่างเงี้ยหลวงตาเรียกคนโง่ ที่สร้างกรรมไม่ดีให้ตัวเอง เนาะหากินโดยทุจริตเนี่ยนะหากินโดยมิชอบเนี่ย นะเป็นอาชีพไม่ชอบอ่ะเห็นไหมโดยเบียดบังนะเบียดบังนะ แต่ก็โทษพวกนี้ไม่ได้ ถ้าพุทธบริษัทสี่ศึกษาธรรมะศึกษาศาสนาของตัวเองให้ใส่บาตรพระไปใส่ไปบิณฑบาตกับไม่ใส่กับไปใส่บาตรที่พระปูนยืนอยู่นั่นนะกับบาตรเปล่านั่นนะ แล้วต้องเอาปัจจัยเงินทองไปใส่อย่างเงี้ย สารพัดสารเพ เนาะเออ ง่ายเหลือเกินนะง่ายเหลือเกินเพราะไม่ศึกษามันง่ายไงไปลำแก้บนแก้ผ้าแก้ผ่อนแพ้อะไรก็ไม่รู้แก้เวรแก้กรรมซึ่งพระพุทธเจ้าไม่เคยสั่งสอนเลยเนี่ยเนี่ยอย่าไปโทษแต่พวกนั้นนะโทษพุทธบริษัทสี่ที่ขาดสติขาดปัญญาขาดการศึกษาขาดการเรียนรู้ขาดความเข้าใจในศาสนาของตน หลวงตาพูดมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว ว่าศาสนาพุทธเรานี้เป็นอเทวนิยม ไม่ใช่เทวนิยมพูดถึงเรื่องการทำดีดีทำชั่วชั่ว พูดถึงอยู่ที่ความประพฤติหรือการกระทำที่จะพัฒนาตัวเองขึ้น อ่าอ่าไม่ใช่ไปให้ใครมาดลบันดาลให้ใครให้มาปลุกเสกตัวเองเราต้องปลุกเสกตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจตัวเองโดยนำเอาพระธรรมเอาศีลสมาธิปัญญามาฝึกมาหัดมาเจริญขึ้นเท่านั้น นี่ เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธเราเลยง่วยเป้เกียเสียขาเป็นศาสนาผีศาสนาพราหมณ์ไปเป็นศาสนายักษ์ศาสนามาร โน่นเนี่ยไปสร้างเทเวศสุวรรณถือปูนปั้นอยู่นะเวสสุวรรณไม่เห็นมาช่วยแย้มเลย ช่วยได้จริงหรือเปล่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ใส่กรงไว้กลัวคนมาตัดเอาเศียรว่างั้นมันบ้าบอคอแตกมากนะศาสนาพวกพุทธศาสนาเราตอนนี้ไปนับถืออะไรก็ไม่รู้ไปเชื่อยังไงก็ไม่รู้ทำไมไม่เชื่อศีล เชื่อธรรมะพระธรรมคำสอนล่ะไม่ศึกษาดูมั่งอะไรล่ะข้อวัดปฏิบัติที่พึงมีที่พุทธบริษัทสี่ควรทำ เนาะ จริงไหมพระกลับไปใส่รูปประคำนะหน้าทองนะดากทองอยู่อย่างเงี้ย อะบ้าบ้าบอบอเจ้าพ่อเจ้าแม่เออเออเอออยู่เนี่ย พญานาคพญาครุฑอะไรบ้าบอคอแตกไปหมดพญานาคก็ส่วนพญานาคครุฑก็อยู่ส่วนครุฑคนละภพคนละภูมิเนาะมันไม่ใช่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธต้องนำเอาศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าไตรสิกขามาทำให้ขึ้นเจริญขึ้นทำให้มีในตนทำให้จิตใจมาประพฤติมาแก้ไขตัวเอง ความประพฤตินิสัยตัวเองในทางที่ดีที่งาม นั่นเรียกว่าพัฒนาหรือภาวนา เน่เน่เน่ นะขอให้พวกเราเนาะ อย่าไปโทษแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะนะโทษตัวเราเองเนี่ยไม่ศึกษา นะเดี๋ยวนี้โอ้ยพุทธาภิเษกนั่นพุทธาภิเษกเนี่ยไปเสกปูนเสกทองเหลืองอยู่เรื่อยไม่เคยเสกจิตใจตัวเองให้มีศีลมีธรรมเลย เนาะคำสอนอันเลิศอันประเสริฐที่มีคุณค่าอ่ะกลับไม่เห็นคุณค่า อ่ะพูดมากก็มากเรื่องเนาะอ่ะมีคำถามไหมปาน็อต ให้สักสองคำถามเอา
ครับขอการหลวงตาคำถามจากไลฟ์สดครับคุณสุเทพ ขอถามหลวงตาว่า จ้องดูลมและชำเลืองดูลม จ้องดูความคิดและชำเลืองดูลมทำอย่างนี้จะเจริญก้าวหน้าผิดทำผิดหรือทำถูกครับ
ทำถูกต้องทำให้มากเจริญให้มากเพราะเราสร้างระบบมาตัดมาตัด มาตัดกระแส แห่งความคิดนี่แหละแห่งการเกิดเรียกว่า ตัดไปตัดไปให้เห็นเกิดดับเกิดดับเพราะว่าระบบสติระบบเนี้ยเนาะอานาปานสติเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ตัดกระแสแห่งการเกิดหรือเรียกว่าตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเพราะความคิดนี่ทรงพลังมากถ้าเราไม่ฝึกนะไม่ผลนะนะไม่ฝึกสติไม่ฝึกปัญญาตัวนี้ให้มีกำลังมากเท่าเทียมกับมันมันไม่สามารถที่จะไปตัดกระแสมันได้ เพราะฉะนั้นการเจริญอานาปานสติทำให้มากเจริญให้มากเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทขาดสะบั้นหรือทำลายล้างเนาะเหลือความบริสุทธิ์เหลือแต่ผู้รู้หรือพุทธะขึ้นเกิดขึ้นไม่ได้ยากหรอกเนาะขอทำให้อานาปานสติเนี้ยเจริญให้มากทำให้มากก็จบแค่นั้นแหละเนาะอืม
ครับขออนุญาตอีกคำถามครับจากคุณน้ำค้างกราบถามหลวงตาว่ามีคนชอบบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เราจะสวนเขายังไงดีคะ
กูเนี่ยลบหลู่เลยล่ะ <laughs> เนี่ยมาขู่กูต้องมาขู่กูหรอกพญานาคอะไรก็ตามขู่กูไม่ได้หรอกกูกลัวแต่ความชั่ว นะไม่ได้กลัวหรอกไอ้พวกมีฤทธิ์นี่กูกลัวแต่ฤทธิ์สีดวงนะมันขี้ยากเออส่วนพวกมีฤทธิ์มีเดชมีอะไรเทวทัตนี่ยิ่งเยอะเก่งกว่านี้ยังตกนรกอยู่เลยอย่าไปสนใจเลยเออ เทวทัตนี่โอ้ยเลิศมากในฤทธิ์เนี่ย ยังเอาตัวไม่รอดเลยอย่าไปสนใจเลยฤทธิ์เดชเทวทัตก็ทำได้เนาะเออเพราะฉะนั้นเราทำ เจริญในอานาปานสติในศีลสมาธิปัญญาให้ถึงจิตถึงใจเราจะสิ้นแห่งความกลัวคำว่าไม่เชื่อและลบหลู่เขาขู่คนโง่ นะกูนี่แหละลบหลู่เลยแหละในความชั่วเนี่ยเนาะเออนะเอาเลยเนาะเออกรรมคือการกระทำทำดีๆทำชั่วชั่วแค่นี้พอเชื่อพระพุทธเจ้ากูไม่ได้เชื่อหรอกไอ้พวกมาขู่กูเนี่ยนะอ่าเนาะอ่านะอย่าไปกลัวมันเนาะกลัวการกระทำของตัวเองกลัวใจตัวเองเนี่ยนะจำไว้เนาะเออไม่รักเขาก็ไม่อกหักหรอกไม่มีความหวังมันก็ไม่ผิดหวังหรอกเนาะอ่าจะไปกลัวทำไมเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปาจายิโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง วะลังสาธุ